eBay 100กลับมาแล้วครับ คราวนี้กลับมาพร้อมแพ็คประหลาดประหลาดอีกแล้ว เนี่ยเขาช่างสรรหากันมาแพ็คจริงๆเลยนะครับ อ้าวแพ็คกล่องกระดาษธรรมดาก็มี แล้วก็รถแปลกๆถลอกถลอกแบบคันที่แล้ว ยังมาอีกไหมก็ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ รถ Ferrari 312P ที่ออกมาในปี 1970 เนี่ย ผมเจออีกคันนึงครับ ราคาดีมากเลย ราคาแค่ 11 เหรียญ61 เซนต์เท่านั้นเอง ก็คือประมาณ 400 กว่าบาทนะฮะ ผมก็เลยสั่งมาจริงๆ bid มาด้วยเนาะก็เลยได้คันนี้มาครับ เขาใส่ซองมาเลย แล้วก็มี bubble ห่อแต่ใน bubble เนี่ยมีแพ็คพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง ก็ถือว่าห่อมาดีอยู่เหมือนกันนะ นี่นะครับ ใน bubble มีกล่องพลาสติก และในกล่องพลาสติกก็มี bubble โอ้โห อะไรมาจะ Inception Bubbleception ขนาดนี้นะฮะ เหมือนเขาไม่อยากให้เราเปิดดูข้างในเลยครับ มองอย่างนี้ก็ดูดีอยู่นะ แต่ว่าช่องนี้นะครับ เราแหกหมดนะครับ อันนี้ Hot Wheels Ferrari 312P ที่ออกมาในปี 1970 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นรถหายากแน่ ๆ แหละเนาะคราวนี้เราแกะแล้วครับ แกะ bubble แล้วครับ ถึงเวลาแห่งความจริงว่าหน้าตารถ โอ้โห ถลอกครับ ถลอกมากๆคันนี้ แถมชิ้นกระจกแตกด้วย แต่ว่าชิ้นส่วนครบนะครับ แต่ความถลอกเนี่ยไม่เป็นสองรองใคร คือเนื่องจากสภาพมันไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันเลยไม่แรงมาก อันนี้ 400 บาทนะครับ เทียบกับคันที่แล้วนะครับ ที่ราคาแบบประมาณ 700 บาทได้อะคันที่แล้วสภาพดีกว่าเยอะ แต่ชิ้นส่วนข้างหลังเนี่ยยังเปิดได้นะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกันดู2คันว่าเป็นยังไงครับ ผมบอกว่ามันดีกว่าเนาะMade in ฮ่องกงด้วยนะครับคันนี้400 บาทนะครับ ได้คันนี้มา แต่ถ้าเราอยากได้สภาพดีกว่านี้ เรามีขายในราคา 700 บาท ถลอกไม่แพ้กันเลย เนี่ยเห็นกระจกนะฮะ กระจกมันแตกนะครับสำหรับคันซ้ายมือ คันขวามือนี่ครบนะครับ แล้วก็ความถลอกเนี่ย คันถูกมันก็ถลอกเยอะกว่าคันแพงนะครับ แต่ว่าถลอกทั้งคู่ไม่มีคันไหนไม่ถลอกนะครับ คันไม่ถลอกนี่ราคาน่าจะไปไกลๆเลยแหละนะผมถือว่าโชคดีที่ได้คู่นี้มานะครับ ถึงแม้ว่ามันจะสภาพแย่ก็ตาม แต่อย่างที่บอกไปอายุมัน 50 ปีแล้วว่านะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าได้แหละนะมาดูแพ็คต่อไปครับ อันนี้รถหรือไส้กรอกเนี่ยออกมาชมพูตัวยาวเลย เปิดออกมายิ่งสงสัย เอ๊ะ ตกลงมันไส้กรอกหรือเปล่านะครับ ใส่มาในฟอยล์ห่อด้วย แต่เปิดออกมาเนี่ย รถละมั้ง ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์มาด้วยนะครับ เรามาคลี่ดูนะครับว่ามันเป็นรถอะไรออกมาแล้วฮะสีแดงๆ ไม่ใช่ Ferrari ด้วยรู้ไหมครับว่าเป็นอะไร เดี๋ยวดูกันให้ครบนะครับ5คันว่ามีอะไรบ้างครับติดตามชมกันต่อไป นี่นะครับทั้งหมด5คันที่เราได้มานะครับอย่างที่บอกไปมีคันหนึ่งไม่ใช่ Ferrari ใครจำได้บ้างว่าคันไหนไม่ใช่ Ferrari นะครับ ส่วนอีก4คันน่ะใช่ ผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่งออกมาแล้วก็คือคันสีแดงคันแรกนี่เองนะครับเขาคือ Lamborghini Diablo นะครับ ถ้าใครเคยดูคลิป Lamborghini ของผมเนี่ยจะรู้ว่าคันนี้ผมยังไม่มี ผมเห็นตรงนี้เขาขายเนี่ยผมก็สั่งมาแบบไม่ยั้งคิดเลยครับ แต่ตัวรถเนี่ยมันสภาพเก่าหน่อยแล้วก็มีรอยถลอกนะฮะเพราะว่ามันออกมาตั้งแต่ปี 1991 ตอนนี้ก็ 20 กว่าปีไม่ใช่ 30 กว่าปีแล้ว โอ้โห เก่ามากเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยอยากได้ เนาะเขาขายไม่ได้ขายคันเดียวเขาขายมาพร้อมกัน 5 คันนะครับก็มีคันอื่นอีกบางคันก็มีแล้วนะครับเช่นคันนี้ฮะ Enzo Ferrari นะครับออกมาในปี 2003 ก็มีรอยนิดหน่อยอันนี้น่าจะ ไม่ได้เก็บมาเป็นอย่างดีนะครับก็น่าจะมีเอาไปเล่นบ้างแต่ว่าผมถือว่าพอรับได้นะตรงนี้นะครับ Enzo Ferrari อีก2คันเป็นรถคันเดียวกันนะครับ Hot Wheels Ferrari Testarossa นะฮะอุ้ยล้อเป็น Ultra Hot ด้วย อันนี้ออกมาในปี 1993 นะครับแล้วก็สภาพรถเนี่ยใกล้เคียงกันเลย2คันนะฮะก็คือมีรอยถลอกแล้วก็มีสีลอกนิดหน่อยแต่ว่า ผมว่าก็โอเคนะ ดูไม่แย่มากนะฮะ ส่วนลายของรถนี่มันเป็นสไตล์ 90 เลยนะครับเราแทบจะไม่เห็นรถสปอร์ตหรูๆลายประมาณนี้ มานานแล้วมั้ง เพราะว่า 90 มันก็ 30 ปีแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวของยุคสมัยนะครับที่มันก็เคยมีสไตล์แบบนี้ออกมาฮิตกันอยู่ยุคหนึ่งนะฮะ คันสุดท้ายของแพ็คนี้เราก็เป็นคันที่ 50 ของ Hot Wheels 100 นะครับเรามากันครึ่งทางแล้วก็คือ Ferrari 348 ความพิเศษของมันก็คือมันเป็นรถ First Edition นะครับเป็นรถ รุ่นนี้คันแรกที่ Hot Wheels ทำออกมา แล้วก็เป็นล้อ Ultra Hot อีกนะเดี๋ยวนี้หาล้อ Ultra Hot นี่ต้องซื้อแพ็คพิเศษนะครับแต่สมัยก่อนเนี่ย Hot Wheels ออกแบบมาแล้วก็ใส่มาในรถ Ferrari แบบนี้เลยเท่ดี 5 คันนี้รวมกันเนี่ย15เหรียญ50นะครับหรือราว500กว่าบาทก็ตกคันละ100บาท ก็ถือว่าราคาดีนะครับสำหรับชุดนี้ที่ผมได้มา อีกหนึ่งกล่องนะครับ อันนี้ผมได้มาเป็นกล่อง แต่ว่าเปิดดูข้างในเนี่ยก็เป็น รถห่อกระดาษมาอีกแล้วนะครับ แกะออกมาอีกที่ก็ได้รถมาทั้งหมด 8 คันนะครับ จะเจอคันไหนบ้างแล้วก็ทำไมซื้อรถ 8 คันนี้มาเดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าให้ฟังกันครับ มาดูหน้าตารถกันก่อนว่า 8 คันนี้มันมีรถอะไรบ้าง คันแรกในกล่องนี้นะครับก็คือ 1957 Thunderbird นะครับ แต่ว่าถ้าสังเกตว่า เอ๊ะ มันดูกองแกงกองแกงนิดนึงเนี่ย เราคิดถูกแล้วครับ เพราะว่าคันนี้คือรถแถมจาก McDonald's ส่วนรถของ McDonald's เนี่ย ส่วนที่เป็นโลหะมันจะน้อย เนี่ย ตรงฐานก็เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ดูมันก้องแกงนิดนึงอ่ะ แต่ว่าคุณไม่สามารถหารถแบบนี้ ใน Hot Wheels Mainline ธรรมดาได้ คันที่2เนี่ย ยิ่งเห็นชัดเลยครับ เพราะว่าเป็นรถคันเดียวกันเลย 1957 Thunderbird เหมือนกันนะครับ คันนี้ออกมาปี 2002 อันนี้เป็นรถ Hot Wheels แพ็คฟ้านะครับ ราคามันอาจจะแพงกว่ามั้ง มันก็เลยมีองค์ประกอบของโลหะเยอะกว่านะครับ เราจับไปนี่มันมีความเป็นเนื้อโลหะเลย ไม่เหมือนเมื่อกี้ฮะ จับไปเหมือนเป็นพลาสติกทั้งคันนะครับ ใต้ท้องก็ดูเหมือนเป็นโลหะอยู่เหมือนกัน แต่คันนี้มันก็จะเรียวๆหน่อยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีคันที่ 3 อีกครับ ก็คือเป็น Thunderbird เหมือนกันนะฮะ รุ่นเดียวกันเลย 1957 แต่คนละสี คันนี้ออกมาเก่ามากเลยฮะ ออกมาในปี 1982 แล้วก็สภาพดีมากเลยนะครับ อันนี้คือสภาพรถเก็บไม่ใช่รถที่เอาออกมาเล่นนะครับ เพราะฉะนั้น ถึงแม้รถจะอายุ 40 ปีแล้วเนี่ย ตัวรถมันไม่ถลอกเลยครับ ล้อก็ยังหมุนดีอยู่นะครับ เนี่ยไม่มีรอยเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ สีก็สวยด้วยสีเงาเงา คันต่อไปเป็นรถที่ชื่อว่า Deora 2 นะครับ ออกมาในปี 2000 คันนี้เป็นคันที่ผมเห็นแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจผมอย่างนึงอ่ะทำให้ผมอยากเก็บรถเก่า เพราะว่ารถเก่าเนี่ย มันมีออปชันเยอะกว่า เช่นคันนี้ฮะ แผ่นไม้กระดานโต้คลื่นที่มันอยู่หลังรถเนี่ยมันสามารถขยับได้ แต่รถรุ่นใหม่ๆที่เป็นรถคันเดียวกันเนี่ยมันขยับไม่ได้แล้วนะครับ เหมือน Hot Wheels เขาลด cost นะว่าถ้าขยับได้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะ เพราะฉะนั้นทำเป็นขยับไม่ได้ดีกว่านะครับ เราจะได้ขายราคาเท่าเดิมหรือใกล้ๆเดิมนะครับ คันนี้พอผมเห็นปุ๊บผมก็เลยแบบ เอ้ย จริงๆแล้วถ้าเราซื้อรถเก่าในราคาไม่แรงมากเนี่ย มันก็คุ้มกว่าที่เราจะซื้อรถใหม่ๆอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีชิ้นส่วนพิเศษแบบนี้อยู่ คันต่อไปนี่ก็เป็นรถคลาสสิกคันหนึ่งนะครับ Dodge Charger Daytona ออกมาในปี 2000 นะครับ คันนี้เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็น 1970 Dodge Charger Daytona นะครับ ซึ่ง เป็นรถ Dodge Charger Daytona คันแรกที่ Hot Wheels Design ออกมา แล้วเขาก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ จนปี 2003 เขาหยุดออกมา แล้วที่ออกมาในปัจจุบันเนี่ยเป็นคันใหม่ที่เขามีการดัดแปลงนะครับ ออกแบบใหม่ เพราะฉะนั้นรูปแบบมันไม่เหมือนเดิมแล้ว แปลว่าคันนี้เป็นคันแรกที่ออกมาแล้วก็เป็นคันคลาสสิกด้วย โอ้ยน่าเก็บใช่ไหมฮะพอมันมี story เรื่องราวแบบนี้ คันต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นรถใหม่หน่อยนะครับ Custom Datsun 240C นะครับ คันนี้ออกมาในปี 2017 นะครับ คราวนี้คันนี้ก็จะเป็น Datsun 240C เนี่ยเอามาแต่งนะฮะทำให้ดูสวยงามโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะ เท่มากขึ้นนั่นเองครับ คันต่อไปนะครับ ชื่อว่า Classic Cobra นะครับ หรือที่เราคุ้นๆกันอีกชื่อหนึ่งก็คือ Shelby Cobra 427S/C นะครับ คันนี้ออกมาในปี 2000 เป็นรถแพ็คฟ้า แต่ว่ามันมีออปชันพิเศษนะฮะ ก็คือ ฝากระโปรงหน้ามันเปิดได้ด้วย เนี่ยผมว่าเราพลิกลงไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นี่ฝากระโปรงหน้ามันเปิดได้ อย่างที่บอกรถเก่าๆเนี่ย มันดีอะตรงที่มันมีออปชันเสริมแบบนี้ให้นะฮะ สนุกดีครับ คันสุดท้ายสำหรับแพ็คนี้นะครับ ก็คือเป็น Lamborghini Huracan LP 620-2 Super Trofeo นะฮะ ก็เป็น Lamborghini Huracan ร่างแข่งนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีเบอร์ติดนะครับ มีสปอยเลอร์ข้างหลัง อันนี้ก็สีทองสวยเลยทีเดียว ออกมาในปี 2019 นะครับ ผมก็ยังไม่มีแหละ ผมเห็นปุ๊บผมก็โอ๊ยจัดมาเลย คันนี้ต้องมาแล้วนะครับ ทั้งหมด 8 คัน ทำไมต้องสั่งมา 8 คัน ก็เพราะว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยซื้อ 2 แถม 2 1 คันราคา6เหรียญ99นะครับ ก็คือ 7 เหรียญนั่นเอง แต่ว่าถ้าซื้อ 2 แถม 2 เนี่ย มันก็คิดไปคิดมาเนี่ย เหลือราคา คันละไม่ถึง 4 เหรียญนะฮะ หรือประมาณ 122 บาทเท่านั้นเองฮะ แถมยังส่งฟรีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจัดมาเลยครับ 2 2 4 4 2 8จัดมา 8 คันนะครับ เพราะ 2 แถม 2 2 ชุด เอ๊ะทำไมต้อง 8 คัน ก็ยังไม่มีคำตอบ โอเคเราเห็นรถแบบหลากรสชาติมากเลยนะครับ ในคลิปนี้ แล้ว eBay 100 จะเป็นยังไงต่อไป เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง และมันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วงหลังๆ ต้องติดตามกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Zunggag นะครับ แล้วใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters ครับ ไปกดไลค์กดติดตามมาได้ครับ ใครอยากสนับสนุน Zunggag ซื้อรถเหล็กนะครับ ซื้อรถจาก eBay ก็สามารถ กดปุ่มจอยเป็น member ของเราได้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ